ความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังคงไม่ฟื้นตัวดีนะคะ ส่งผลทำให้ยอดการระดมทุนในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทรุดตัวลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อมูลจาก Preqin นะคะ บริษัทด้านข้อมูลด้านการลงทุนจากอังกฤษค่ะ ระบุว่าการระดมทุนทั่วโลกปรับตัวลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปรับตัวลดลงต่อเนื่อง เพราะนักลงทุนยังคงระมัดระวังท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำในหลายๆประเทศนะคะ และตลาดหลายตลาดยังคงซบเซาเกินกว่าที่จะเสนอขายหุ้นใหม่ให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ ค่ะ โดยประเทศจีนมีการระดมทุนลดลงมากที่สุดนะคะ ลดลงสูงสุดเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนสหรัฐอเมริกาลดลงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การระดมทุนโดยรวมทั่วโลกของกลุ่มสตาร์ทอัพนะคะ ปรับตัวลดลงสู่ระดับ ห้าจุดเจ็ดแปด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นการปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ แม้การระดมทุนโดยรวมปรับตัวลดลงในบางภาคส่วนค่ะ แต่ว่าบางภาคส่วนยังคงมีอัตราการเติบโตนะคะ อย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์เชิงรู้สร้าง หรือ เอ ไอ นะคะ มียอดระดมทุนเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในประเทศจีนนะคะ จีนมียอดลงทุนในบริษัท เอ ไอ เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าตัว สู่ระดับ สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ รายงานระบุด้วยว่าภูมิทัศน์การลงทุนในจีนมีความน่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะแม้ยอดการลงทุนโดยรวมจะปรับตัวลดลงสู่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่การลงทุนในสตาร์ทอัพ เอ ไอ พุ่งทะยานสวนทางค่ะ การแห่ลงทุนในสตาร์ทอัพ เอ ไอ ของจีนนั้นสอดคล้องกับการมุ่งมั่นผลักดันการวิจัยขั้นสูงใน เอ ไอ ของรัฐบาลจีน เพื่อลดการพึ่งพาเทคโนโลยีของชาติตะวันตก